สวัสดีเพื่อนๆสายตกทุกท่าน เป็นทริปพิเศษนะ ซึ่งเป็นการเปิดตัวคันเบ็ดนะครับ คันหมานชุดใหม่นะของผม ก็คือคันของ Richman นะครับ คันของอันลัว หลังจากกลับมานะครับจากเขื่อน นะ ผมก็แซวนะครับ แซวไปทางพี่โน้ตนะครับ พี่โน้ตจะเป็นคนของทางอันลัว นะครับ แซวว่าเอ้ยพี่โน้ต คันโอเคเลยนะ ใช้ได้เลยนะครับ โยนมาได้เลย เดี๋ยวใช้ให้ <laughs> นะแซวนะ แซวเล่น แต่ว่าบังเอิญพี่โน้ตก็บอกว่าได้บ้าง เดี๋ยวจัดให้นะ3เวทเลย <laughs> อย่างแจ๋ว <laughs> เดี๋ยวได้คันแล้วนะ ผมจะเอาไป test ในหมายจริงเลยนะครับ ในการตีท่าต่างๆนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเล่า feel นะครับ ว่ามันแบบแข็งตึงสั้นยาวนะครับ balance เป็นยังไงนู่นนั่นนี่นะครับ ตามสไตล์ของผมนะ ต้องขอย้ำนะครับ ผมไม่ใช่ tester นะครับของทางอันลัวนะ ต้องเคลียร์ให้ชัดก่อนนะ ตามสไตล์ผมนะ ถ้าดีตรงไหนส่วนตรงไหนก็ว่าดีนะครับ ถ้าว่าเห็นใช้บ่อยๆแสดงว่าถูกใจนะ ถ้าว่าไม่ดีก็ ก็เฉยๆไปนะ มันก็แล้วแต่มันไม่ดีเรา มันอาจจะดีคนอื่นก็ได้นะเรื่องจริงเป็นงั้น ผมพูดทั้งหมดนะครับ มันก็จะพูดตามความรู้สึกของผมถ้าคนติดตามอยู่นะครับ จะเข้าใจว่าผมแนวไหน นะ อย่าไปยึดติดอะไรอย่างนี้ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอแกมานะครับ พบกับพี่โน้ตนะจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะ
อ่ะ
พี่โน้ตนะครับ ทีมงานอันลัว
อันรั่วครับผม
นะอันลัวอินเตอร์เนชั่นแนล
นะ ครับผม Instinct
Richman Instinct จะถามข้อมูลคร่าวๆนะครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวถามเสร็จก็คือไปลองเลย
ครับ
นะ เวทแรก
อันนี้ 64
ของพี่โน้ต64 6 ฟุต 1 เวท6ขีด 6ขีด14 เหรอ
64 ครับผม
อ๋อไม่ใช่62
ไม่ใช่ครับเป็น 64
อ๋อ 64นี่เลยที่ตามหาเลยนะ เพราะว่าผมมี62แล้วนะครับ เวทเหยื่อ4กรัมถึง16กรัม
อันนี้86
86 86อันนี้คุ้นเลยนะ ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ไอทริปที่ผมไปเขื่อนนะ6ขีด5 6ฟุต5นะครับ8ขีด16น้ำหนักเวทเหยื่อ62 6ถึง21กรัม อันนี้นะ6ฟุต5อันนี้คุ้นตาคุ้นมือ
อันนี้อีกเวทหนึ่ง10 20
อันนี้นี่แหละ อันนี้นี่แหละ ที่จะเอาไปสอยงานชะโดนะ ดูป้ายนะ ยังไม่ได้แกะเลย
ปลายมันเด้งให้ตัวนี้
และด้ามนะ ดูสังเกตด้ามนะ คันนี้ออกแบบมาสไตล์ไหนอะ
จริงๆอะก็คือ
ของซีรีส์นี้
ซีรีส์เนี้ยจะเป็นซีรีส์คันเคาะนะครับเป็นคันที่ใช้งาน
คันเคาะ
hard bait เป็นคันเคาะปลั๊ก อ่า
เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะว่า feel มันเป็นประมาณไหนนะ อันนี้3เวทเลย
3 เวทครับผม
นะ อันนี้ให้ผมใช่ไหมเนี่ย
นี่เอามาให้ใช้ครับ
โอ้ย เก่งสุดว่ะ นะแต่ส่วนดีไม่ดีนะครับก็เดี๋ยวผมจะเล่าในสไตล์ของผมนะสอบถามรายละเอียดนะเพราะผมไม่รู้จริงๆนะ เพราะครั้งก่อนไปนี่ก็ไม่รู้นี่ไกด์เป็นชนิดไหนอะ
ไกด์ฟูจิครับฟูจิอะคอนไนนะฮะ
ฟูจิอะคอนไน
ครับ
พวกแบงค์นี่ก็เป็นสูตรของทางร้าน
ครับผม
<laughs>
<laughs> มันเป็นเกรดที่ค่อนข้างดีคือไม่ถึงสุด high-end แต่ก็
ไม่ถึงไฮ
โอเคครับเป็นฟูจิครับ Resist ฟูจิทำสี
อ่ะฮะ ข้างบนนี่ก็เป็นแหวนทองนะครับมีคาร์บอนตรงนี้นะ
ครับ คือ64เนี่ยจะเป็น Instinct Richman Instinct
Instinct
ครับผมแต่ถ้าเป็น86กับ10 20จะเป็นRichman Instinct Plus
อ๋อมีพัด
ใช่ก็ตัวนี้
มันต่างกันไงพัดกับไม่พัด
จะต่าง นะพัดกับไม่พัดเราแค่แยกว่า ตัวเล็กกับตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่เราเป็นตัวพัดเนี่ยจะเป็นตั้มก๊อก
แต่สเปคทุกอย่างเหมือนกันเลย
สเปค ใช่ครับ
นะต่างกันที่เวท
ใช่
เป็นคำถามสุดท้ายนะราคา
64
64 4,200 บาท
4,200 บาทแล้วก็
ก็คือราคาร้านค้าทั่วไป
ใช่ราคาร้านค้าครับแล้วก็86
อ่าฮะ 86
4,400 บาท
4,400 บาท
ครับผมแล้วก็10 20
แล้วก็ 10 20
4,600 บาท
4,600 บาทสรุปแล้วต่างกันเวทละ200 บาท
ใช่
เดี๋ยวไปทดลองใช้กันเลยนะครับที่หมายจริงวันนี้เราจะไปตกแนว
ครับผม
street กันชายคลองเลย
ครับผม ฮะ
นะเป็นหมายจริงใช้งานจริงแล้วเดี๋ยวผมจะลองทดลองในตีในท่าต่างๆนะครับรูปแบบต่างๆนะครับว่ามันตอบโจทย์แค่ไหนนะครับกับคัน Richman Instinct นะอาจจะเป็นคันหมานของผมต่อไปในอนาคตไปดูการหน้าหมายพี่โน้ต
ลองดูกัน ไปครับ
ใกล้ถึงแล้วนะครับที่นี่คลองหนึ่งร่มเกล้าเหมือนเดิมพี่โน้ตกับพี่บอลนะครับเขาไม่ค่อยได้ตกแนวนี้นะครับก็เลยเลือกที่จะมาคลองหนึ่งร่มเกล้านะครับเนื่องจากคลองหนึ่งร่มเกล้าเนี่ยฝั่งนู้นมันเป็นพวกตลิ่งนะครับเห็นไหม มันจะค่อนข้างที่จะคือตีแปะตลิ่งนะครับได้เลยนะก็มีโอกาสที่จะได้ตัวคันสั้นที่สุดนะที่ผมเคยใช้นะครับที่ใช้อยู่สั้นสุดนี่จะเป็น6ฟุต3แต่นี้นะครับ6ฟุต1เดี๋ยวดูนะถ้าว่าตีโอเคส่งเหยื่อดีนะครับในหมายที่ระยะประมาณสักประมาณเนี่ยนะ คลองสาย street จริงๆผมว่าก็ตีกันสักประมาณ20 เมตรถ้าตี20 เมตรแบบไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยนะครับด้านนี้กับรอกที่แบบไม่ใช่รอกตีเหยื่อเบาด้วยนะเป็นรอก SV Alpha Air นะครับส่งไปล้างยังไม่ได้นะครับก็ใช้กับสาย PE 1นะถือว่าสเปครอกกับสายนี่คือค่อนข้างจะไม่ได้ตีไหลลื่นนะแต่ว่าถ้าส่งเหยื่อแบบพวกนี้ชิวๆได้นะครับถือว่า คันส่งเหยื่อดีดเหยื่อได้ดีอ่ะเดี๋ยวดูกันเร็วๆเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเอาอันเก่านี่นะเห็นไหมอีโต้นะครับสีเขียวตองนะ ใส่ตะเบ็ดมาอยู่แล้วเห็นไหมครั้งก่อนนู้นนะผมตัดสายออกไปเห็นไหม กับตะกั่วนะครับเดี๋ยวจะลองตะกั่ว 1.8 กรัมก่อนเลย นะครับซึ่งจริงแล้วกับเวทคันกับสายกับตัวรอก นะครับที่ตีอยู่เนี่ยมันเป็นรอกที่ตีเหยื่อกลางๆนะครับเดี๋ยวจะลองตีน้ำหนักเท่านี้เลยนะน้ำหนักรวมนี่ประมาณสัก ผมว่ามี4กรัมนะ เพราะว่าตะกั่ว 1.8 ใช่ไหมตะกั่ว 1.8 นะเหยื่อยางผมให้ไป 2 กรัมเลยอะ อย่างให้ไปอย่างหนักเลยนะเหยื่อยางนะ2 กรัมตะกั่ว 1.8 บวกตะเบ็ดตีสัก4 กรัมนะครับไม่เกิน5 กรัมนะ ประมาณนะโดยประมาณนะครับถ้าตีไม่ออกเดี๋ยวผมจะเพิ่มตะกั่วเป็นสัก3 กรัมอะไรเงี้ยประมาณนี้ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหม นะตะกั่ว 1.8 นะครับสายช็อคหน้า 20 ปอนด์นะครับสายข้างใน PE1 นะ คือใส่มาได้แค่ประมาณสัก50 เมตรนะครับไอ้ที่ใส่น้อยไม่ใช่อะไรนะคือสายมีแค่นี้นะครับก็คือค้างๆม้วนนะ ให้ดูความตึงนะ โอ้พอ flip ได้นะ พอ flip ได้ flip ได้ นี่
บังบ้ายา
มีเล็กนะไม่สำคัญคือ balance ที่บางคิดอะ
balance ดีมาก
พลา balance ดีมันตีเบาเบามือ
ดูดิ
อันนี้เป็น SV นะ ถ้าว่าเป็นแอร์นี่พุ่งเละเทะเลยนะเนี่ย
เหมือนเอาสามมาตีกบด้วย
กามาตี ไม่มึงเอาแอร์ไอแอร์มึงไปล้างอยู่
คุมเลย
นี่นะ อุ้ยเอ้ย
ความฝัน
ได้วะ นี่นะเห็นไหมคือ อันนี้คันสั้นนะคัน 6.1 นะครับปกติผมจะใช้คันยาวนะ
สาย YK ไปหน่อย มาเป็นม้วนเลย
แต่ว่าตึงนะเวทตึงดีตึงดีนะอันนี้มันเป็น6-14ด้วยนะ สีเขียวนะ ไอ้สีเขียวเนี่ยผมตีให้เหลือประมาณสัก9 เมตรนะตะกี้ผมตัดต่อช็อคไปแล้วนะ นะเดี๋ยวลองเช็คระยะคลองก่อนนะถ้าสาย2สีหน่อยๆแสดงว่า20อันนี้ยังไม่ถึงนะฝั่งนู้นยังไม่ถึงนะ เนี่ยอันนี้หมดสีนี้พอดีนะ เห็นไหมสีส้มนะไปถึงสีฟ้า ก็คือเต็มๆนะครับเต็มๆสีส้มนะ สีส้มนี่คือหมดสีส้มคือ10 เมตร มาถึงสีเขียวละ <coughs> อีก9 เมตรโอ้นี่เกือบยี่นะประมาณสัก18นะ ดูจากสีสายนี่18นะ ก็ยังไม่ใช่ช่วงที่กว้างสุดนะ แต่ลองฟลิปดูนะอันนี้กับเหยื่อที่น้ำหนักเท่านี้นะคันเวท64จริงๆแล้วจะค่อนข้างฟลิปยากนะถ้าว่าเหยื่อน้ำหนักเบานะแต่ถ้าไซส์3 กรัมนี่คือกระเด็นแน่นอนนะ แต่ยังฟลิปได้เห็นไหม แสดงว่าคันนี้ ส่งเหยื่อได้ดีนะ ส่งเหยื่อได้ดีเลยแหละ นะถ้าว่าส่งถ้าคันดีดเหยื่อ สไตล์แบบตะกี้นะครับถ้าว่าเป็นคันที่เวทแข็งหรือว่าปลายไม่ส่งนะจะดีดเหยื่ออย่างเงี้ยไม่ไปนะ หรือไปก็ จะพุ่งขึ้นนะครับแล้วต้องลองไซส์นะปกติผมจะตีก็จะตีไซส์อย่างนี้นะ ดูนะสังเกตนะ อันนี้เหยื่อเบานะเหยื่อเบา <laughs> นะต้องบอกก่อนเลยนะเหยื่อเบานะครับกับ เหยื่อกับเวทคันนี่ค่อนข้างจะ คันแข็งกว่าเหยื่อนะ นี่ใช้อิโต้เลยนะแต่ถ้าเป็นกบนะครับกบไอ้หนูยางเจอรี่ผมว่ากระเด็นนะบอกเลย อันนั้น5 กรัมเต็มนะถ้าโดนน้ำนี่ก็ จะหนักกว่าเดิมหน่อยนะถ้าเป็นกบยางนะ อันนี้เป็นอิโต้นะ เห็นไหม แต่แอบเบาไปนิดนึงนะ เหยื่อนะเหยื่อเบากว่าคันไปนิดนึง นะครับเพราะอันนี้มันเป็นคันเวท64แต่ไอ้ที่คันผมใช้อยู่นั่นคือ12อ่ะ เห็นไหมแต่ตีแบบ <laughs> อันนี้ ข้ามคลองตรงนี้สัก กี่เมตรดี ประมาณสัก13-14 เมตรนะที่เห็นนะเนี่ยคลองที่เห็นเนี่ยนะ เห็นไหมปิวๆเลยนะ นี่เป็นรอก SV นะ <laughs> ต้องเน้นย้ำนะครับเพราะว่าปกติที่เคยเห็นผมใช้นี่คือ Alpha Air นะครับ Alpha Air มันจะตีเหยื่อเบาได้ดีอยู่แล้วนะ อันนี้แอบแข็งกว่าเหยื่อนะ ซึ่งปกตินะ เพราะว่าเราเอาคันที่มันแข็งนะ แต่ถ้าเนี่ยถ้าผมจะเอามาใช้ตีปลาช่อนคลองเนี่ย นะผมจะต้องเพิ่มตะกั่วเป็นสัก2 กรัมนะครับไม่2 กรัมก็ 2.5 กรัม กับปลายางอิโต้ ตีได้นะครับเนี่ยเวท ตะกั่ว 1.8 กรัมนะครับตีได้นะ แต่ผมจะไม่พูดถึงความตีได้แล้วนะ
ลากยาวเลย
เห็นไหมโอ้โหโลดีนะโลดีมาก นะครับเพราะว่าคันมันตึง นะที่ผมเคยบอกอยู่บ่อยๆนะถ้าว่าเราจะเล่นท่า rolling อย่างนี้นะ rolling นี่คือ โอ้ยโลโคตรดีอะ โลดีโคตรคันแม่งตึง
ใช่ คันตึง
คันตึงนี่เหยื่อไม่หนักเลยนะเนี่ย แบบโลแบบเปี้ยงเลยนะ โลเปี้ยงนะครับฟิปเปี้ยง นะแต่ว่าถ้าตีไซส์นี่คือต้องตีเผื่อ ตีเผื่อหน่อยนะเพราะว่าคันมัน weight มันแข็งกว่าเหยื่อ นึกออกไหมคำว่า weight แข็งกว่าเหยื่อนะทุกคนเข้าใจแล้วนะ weight แข็งกว่าเหยื่อ นะครับนั่นก็คือเหยื่อเบาไปนะครับคัน weight ใหญ่ไป แต่ถ้าอย่างเงี้ย ผมจะต้องเพิ่มน้ำหนักที่ตะกั่วนะครับ ถึงจะตีแล้วแบบ match กันแบบอร่อยอ่ะ นะ อาจจะฟังศัพท์ดูงงๆเลยนะ <laughs> นะศัพท์ผมจะใช้ประมาณนี้นะครับ คือตีได้นะครับ ผมจะไม่พูดถึงคำว่าตีได้แล้วนะ ตีได้นะ บอกเลยว่าตีได้ทั้งหมดนะ ไม่ว่าคันแข็งเหยื่อเบาคันเบาเหยื่อแข็งตีได้ทั้งหมดนั่นแหละ นะ แต่ตีให้อร่อยนะครับ ก็คือตีให้ดีให้สนุก ผมจะขยายคำว่าอร่อยของผมนะ <laughs> นะบางคนฟังก็แบบงงๆอ่ะ ตีให้อร่อยนี่คือทุกอย่างต้อง match ลงตัวกันนะ ทั้ง weight คันทั้งน้ำหนักเหยื่อนะครับ จะตีได้สนุกมากนะครับ ออกแรงไม่เยอะนะครับ ส่งเหยื่อถึงเป้าหมาย ตีแล้วแบบไม่อึดอัดอันนั้นคือคำว่าตีแล้วอร่อย แต่อันนี้โลอร่อยนะ โอ้โห โลลงดีมาก นะครับ คันมันตึง นะครับ ช่วงหมุนเนี่ย แล้วช่วงที่มันจะส่งอ่ะ มันดึง ดึง ดึง โลดีดีมากนะครับ นี่ขนาดเหยื่อไม่ match นะ เหยื่อค่อนข้างจะหนักกว่านะ แต่ตีได้ โอ้โห flip เปี้ยงเลยนะ <laughs> จริงๆแล้ว flip ยากนะครับ ถ้าว่าคัน มันแข็งนะครับ ตัวเหยื่อน้ำหนักน้อยอย่างเงี้ย flip ยากนะ แต่อันเนี้ย flip ได้นะ flip คืออย่างนี้นะ มันจะไวมากเลย เพราะว่าน้ำหนักเหยื่อปลายคัน มันน้อย นะ แต่ถ้าน้ำหนักเหยื่อเพิ่มอีกสักหน่อยนี่ โอ้โห ลง มันจะลงมากกว่าเดิม ปึ๊กปึ๊ก จะส่งได้รุนแรงมากกว่าเดิม feel ประมาณนี้ นะครับ ส่วน balance ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ โอ้โห ค่อนข้างจะทำมาได้ลงตัวนะ ผมว่ามันด้วยความสั้นด้วยนะ ข้อดีของคันสั้นมันจะมีอยู่นะ หนึ่งคือกระชับแน่นอนนะครับ แต่ถ้าสั้นแล้ว ดีดเหยื่อไม่ค่อยดีก็คือก็กลายเป็นแข็งทื่อ นึกออกไหม แล้วก็ถ้าสั้นเนี่ย balance มันก็ค่อนข้างจะทำได้ง่าย นึกออกไหมเนี่ยเวลาผมจับเห็นไหมลองดูนะ ว่าอยู่ตรงไหนนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยตั้งตรงแล้วเห็นไหม ตั้งตรงขนานนะครับ แล้วมาดูตรงนิ้ว โอ้นิ้วนี่ชนหัวรอกเลยนะเห็นไหม balance นี่ดี อยู่ตรงกลางมากกว่าคัน 86 อีกนะ เพราะว่า 86 มันยาวกว่านี่ นะครับ 86 มัน6ฟุต5นึกออกไหม6ฟุต5น้ำหนักของมันก็คือก็ไปอยู่ที่ไกด์อยู่ที่ blank เพิ่มขึ้น นะครับ แต่ก็ยังอยู่ในช่วง rate ที่โอเคอยู่นะ ลองไปจับดูนะ จับดูคันของเราอะ ที่เรามีอยู่ นะครับ ก็จบไปนะ เรื่อง balance นะผมจะสรุปโดยย่อๆเลยนะครับ work เลยนะครับสำหรับ balance ทุกอย่างนะ ถ้าว่าผมไปใส่ Alpha Air ของผมนะครับ Alpha Air ที่เคยใช้ตก street อยู่นะ และใช้เหยื่อตัวนี้นะ ก็คือโอเคเลย work นะลงตัวเลย <laughs> กลัวไงมันคือมันรู้ไงว่าผมแบบว่าโหดอ่ะผมโหดอ่ะ <laughs> มันคลองมันใหญ่ อุ้ยแต่โลดีโลดีมากโลกับ flip ดีมากเลย แต่ตีด้านข้างไงอยู่ที่น้ำหนักเหยื่อกระรอกละ อ่ะนะครับเนี่ยนึกออกไหมถ้าตีแบบตี side อ่ะ ตี side นี่คือมันอยู่ที่ความไหลลื่นของรอกของเหยื่อนะครับน้ำหนักเหยื่อนะเพราะว่ามันจะเป็นการหวดออกไปเห็นไหม หวดออกไปโดยที่ ปลายไม่ได้ค่อยได้มีผลเท่าไหร่นะปลายแค่ ช้อนออกไปเฉยๆนะ แต่ถ้าเป็น roll อะ roll นี่คือใช้การดีดของปลายโดยตรงเลยนะเนี่ยนะ เนี่ยนึกออกปะ นึกภาพตามนะ roll นี่คือต้องใช้การดีดของปลายโดยตรงนะเพราะว่ามันแค่เป็นการเหวี่ยงของเหยื่อนะแล้วก็ ปลายดีด กับ flip เนี่ย flip นี่คือใช้การดีดของปลายโดยตรง นะ flip นี่คือ flip นี่การดีดของปลายโดยตรงเลยนะโดยตรงๆเลย แต่ว่าถ้าว่าเป็นการตีด้านข้างตี overhead คือ ใช้ทั้งแรงทั้งวง นะครับประสานกัน อันนั้นถ้าว่าเหยื่อ match น้ำหนักโอเคคือจะหวดได้ระยะดีมาก นะ แต่พูดถึงข้อด้อยนะครับก็คือการตีระยะเนี่ยคือตีได้ไม่เท่าคันยาวกว่าแน่นอน ฟันธงเลยนะ ถ้าตีด้วยคนเดียวกันนะคนเดียวกันเหยื่อเดียวกันท่าเดียวกันเลย นะครับคันยาวกว่าตีได้ระยะกว่าแน่นอน นะอันนี้เป็นเรื่องที่ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะ คันยาวได้ระยะกว่าแน่นอน ทีนี้อยู่ที่เราจะใช้งานละเนี่ยถ้าอย่างเราสาย street นะครับเต็มที่ก็20 เมตรเนี่ย20 เมตรเหยื่อ ไซส์นี้เนี่ย4 กรัมนี่ตีไปได้แบบชิวๆถึงๆนี่ก็จบแล้วนะพูดถึงอะ <laughs> เอ้านี่เพิ่งมาเห็นนะสายมันไขว้อยู่ในนี้นะแล้วกู ถึงว่าทำไมตี
ตีไม่ออกอะ
ไซส์แล้วมันอั้นๆวะ อะไรวะ ดูนะเนี่ย นี่โลเลยยังไปเปี้ยงอยู่เลยดูดิ <laughs> ดูเนี่ยสายพาดคันเอาอีกแล้วกู ตะกี้น่าจะถอดรอกออกมานะตอนถอดรอกออกมาเมื่อกี้นะ เอาใหม่นะกลับนะ <laughs> ถึงว่าทำไมตีไซส์แล้วมันทำไมดูอั้นๆวะ แต่โลไปปกติแต่ตีไซส์อั้นเฉยเลย ไอ้เหี้ย เดี๋ยวดูไกด์ก่อนนี่เริ่มหลอนละ <laughs> ดูจำนวนไกด์นะอันนี้คันสั้นนะ6 ฟุต 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ9ไกด์นะ6 ฟุต 1 9ไกด์ถือว่าเยอะนะ ปกติเขาจะ6 ฟุต 7 6 ฟุต 8นี่คือประมาณ9ไกด์10ไกด์นะอันนี้6 ฟุต 1 9ไกด์ <laughs> โอ้โหไม่น่าละตะกี้แม่งทำไมมันดูแบบอันๆวะหรือลอกเราเป็น SV วะอะไรเงี้ย โอ้โหทีนี้ ดีครับดีครับโดนไหม
โดนตัวนี้น้อยเอง
นะ มันไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้
พวกแถวนี้เขาพัดกันเยอะบาง โดนหม้อเยอะครับ
ไปไหนต่อครับเนี่ย
ไปฝั่งร่มเกล้า
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้เห็นไหม คือเข้ากันมาเป็นเทือกแล้วนะ โอ้โหทีนี้ตีอย่างดี <laughs> ตะกี้แม่งรู้สึกว่าตีซ้ายทำไมกูใช้แรงเยอะจังวะ นะสายไปพลาดอยู่ตรงนี้นะ นานแค่ไหนไม่รู้นะที่เดินมานะถึงว่าทำไมปกติไซส์มันน่า จะพุ่งดีกว่านี้นะ นะตะกี้แอบคิดในใจนะโทษลอกอยู่นะ นี่ลอกมันตีอันเปล่าวะอย่างเงี้ยสายมันใหญ่นะ <laughs> เฮ้ยกูโง่เอง เดินกลับแล้วนะเพราะว่ามันไม่ work นะ เจได้เฉย เจได้เฉยเลยนะตกข้างในนะ นะดีขึ้นนะครับใช้เพิ่มตะกั่วนะ เป็นตะกั่วทองแดง ทองเหลืองนะครับ2 กรัมนะใส่เป็น2 กรัมตะกี้มัน 1.8 กรัม นะลองใส่เป็น2 กรัมตีดีขึ้นนะ เฮ้ยทำไมนะหมานจังอ่ะ พาไปอยู่ตามรูนี้นะอุ้ยไซส์ดีด้วยล่ะ อุ้ยไซส์นี้เนี่ยพวกยิมเก็บหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยเก็บเนี่ยแจ๊เก็บเนี่ย นี่ทำเกลือได้นี่2 ขีดเต็มนะตัวอ้วนเลยนะ คือตีไปสวยๆนี่ไม่แดกนะแดกอยู่ตรงนี้
เดินมาหยกเล่นเฉย
ตีไงไม่กัด
ตีหยกหยก กัดอยู่ตรงนี้นะ เฮ้ยตัวคลองเหรอ มีคอกเหรอ เฮ้ยกิมคอกปล่อยดิโอ้นาเนี่ยเราปล่อยเลยปล่อยเลย
ขอถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน
ก็ส่งเสียดายมันจะเป็นคอกเลย
มึงก็มาช้อนทีหลังดิเนี่ย
เฮ้ยโฟกีมาคอกมา
เฮ้ยปลาคอกอยู่แล้วผม เฮ้ยเจมปลาคอกไม่ใช่ผม
อ๋อเจมเหรอก็เป็น step นี้นะครับถ้าว่าเป็นปลาคอกนี่คือแล้วแต่นะใครจะตกจะเอาก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าส่วนมากนะครับในทีมงานนะถ้าว่าตกได้ขึ้นมาก็ปล่อยนะ แต่ถ้าว่ามันเจ็บปวดเยอะก็เอาไปแดกเถอะ
ไม่ได้จริงๆนะ
อย่าปล่อยเลย
ถ้าไม่ได้จริง
นั่นก็คือเอาขึ้นมานะอันนี้ลองหยกดูปกติมันก็ไม่ได้กัดง่ายๆนะแต่เผอิญมันตกเป็นกระสงไง
ใช่ถ้าไปช่อนไม่ค่อยกัดหรอก
กระสงหายากนะ เนี่ยเป็น
อยากได้ไม่เกินอะไรกระสง
แทบจะ
ไปเอาที่บ้านผมไงตัวนึงอ่ะ
เฮ้ยเรียบร้อยฮะปล่อยทั้งหมด สรุปแล้วปล่อยทั้งหมด
มือถือโทรศัพท์
ครับย้ายมานะครับเป็นใน หมู่บ้านนักกีฬานะครับถนนกรุงเทพกรีฑา ก็เดี๋ยวก็เดินเส้นนี้นะครับย้อนลงไปนู่นได้หน่อยหนึ่งนะครับไปตรงนู้นได้ยาวๆเลยนะ น่าจะเป็นคลองสุดท้ายนะครับเราจะตกกันประมาณสักครึ่งวันนะเที่ยงก็คือเพ่น นี่ยังไม่ได้เริ่มนะมันจะทะลุไปนู่น จะทะลุรางรถไฟจะไปฝั่งนู้น ทับช้างหรือบ้านหมาสักอย่างทับช้างนะ เนี่ยมันคลองทับช้างเนี่ย เอวจะเสีย <laughs> ทางสัญจรมันจะอยู่ตามมุมพวกเนี่ยแต่ตัวไม่ใหญ่
นี่เขาเกินถุงเลยนะ
นี่ไงนะ <laughs> เนี่ยจะไซส์ประมาณเนี้ย เฮ้ยรอแล้วนะ เออ เอากินไม่รอดไหมอ่ะ เฮ้ยรอแล้วนะ เฮ้ยมีใครยังไม่ได้ป่าวะเจน
เอาไม่เกี่ยวกับกูดิ
โอ้โหอันนี้นะเห็นไหมไซส์มันจะประมาณนี้นะครับกัดอยู่ตลอดทางนะแต่ว่ามันตัวมันเล็ก อ่ะปล่อยนะ อันนั้นเจใครยังไม่ได้ป่าวะเจ
เฮ้ยเราคุยกันได้
เออเฮ้ยเราคุยกัน3 คนปะเนี่ย
อยู่กัน3 คนอ่ะ
ปลามันตกง่ายนะ ปลามันตกง่ายนะพูดถึงอ่ะ
รู้แต่ก่อนนะใต้สะพานนะปลาช่อนป๊อกนะ
เออ นี่ไม่หายไปไหนหมดละ ฟ้ารอดแล้วนะ
งั้นแสดงว่าเรามา4 คนละ
เฮ้ยมาเรามา4 คนแล้วนะ เฮ้ยนี่คือช่อนดีหว่าเนี่ย โอ้ยตัวดีด้วยนะตัวเนี้ย จะเก็บได้นะตัวเนี้ยมีไซส์
เก็บได้เลย
อุ้ยนี่มันโต้ที่แฝงฤทธิ์แล้วนี่
ใช่ครับผม
นี่นะไอ้โต้สีดำนะ
ตี2 ทีกัด2 ที
โอ้น้ำแม่งนวลมาเลยอ่ะขนาดปลาน้อยๆนะเนี่ย
เรามีเพื่อนแล้ว4 คน
เออแล้วคุยได้4 คนแล้วเนี่ย บอลปลามันกัดอีโต้นี่ ไม่เอาอีโต้เหรอ หาตัวโคตรยากนะมากัน10 คนนะตอนนี้โดนไปแค่ ไอ้ป๊อก4 ตัวนะรอดไป4 คนนะครับคนที่ยังไม่รอดก็อีก4 คนนะมีพี่โน้ตนะเป็นตัวแทนจากอันรัวอินเตอร์เนชั่นแนลนะจะเอาชื่อมาทิ้งที่นี่แล้วนะ <laughs> ปลาของนี่คือใครไม่ได้ปลานี่คือ สุดแล้วนะ โอ้ <laughs> ได้ยังไง โบ <laughs> เอ๋นี่ได้กี่ตัวแล้วรอดแล้วเหรอ
รอดนะครับ ครับผม
อ้าวหมดแล้วนี่โปรกีมอ่ะ
โอ้ยังเลยครับผม
<laughs>
ผมขับรถมาเฉย
โปรกีมกบดำน้ำยังไม่รอดนี่ <laughs> อาการหนักแล้วบอกเลยนะ สรุปเลยนะการออกมาวันนี้นะโอ้โหไปทั่วเลยนะครับสรุปแล้วปลามันก็มีแหละนะครับแต่ปลาที่มีไซส์ผมว่ามันไปจับคู่กันหมดแล้วนะ เพราะว่าฝนใหญ่นะครับเพิ่งตกผ่านไปเมื่อ2วันที่แล้วนะครับน้ำคลองก็สูง นะครับตัวที่กัดอย่างที่เห็นนะนิ้วโป้งนิ้วโป้งนิ้วโป้งนั่นเลยนะครับตัวแค่ขีดหนึ่ง2ขีดนี่ก็หายากนะครับน่าจะเป็นช่วงฤดูของมันนะครับที่ว่ามันจะออกไปหาคู่กันนะไม่ออกมาล่าสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะต้องลาแต่เพียงเท่านี้นะครับการทดสอบคันนู่นนั่นนี่นะก็ถือว่าผ่านเลยนะครับก็เดี๋ยวมีโอกาสดีๆนะเดี๋ยวเราก็จะไปหาที่มันตึงๆกว่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ